เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สำนักวิจัยซูเปอร์โพลเสนอผลสำรวจเรื่องจับกระแสโพลทักษิณชินวัตร กรณีศึกษาตัวอย่างประชาชนทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศ จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตัวอย่าง ดำเนินโครงการระหว่างวันที่ หนึ่งถึงหก เมษายนที่ผ่านมา ผลสำรวจพบว่าส่วนใหญ่หรือร้อยละ หกสิบหกจุดเก้า ยอมรับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรว่าเป็นผู้มีบารมีในขณะที่ สามสิบสามจุดหนึ่ง ระบุว่าไม่เป็น และเมื่อแบ่งออกตามช่วงอายุพบว่ากลุ่มคนอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปี ร้อยละ สามสิบเก้า กลุ่มคนอายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ร้อยละ สี่สิบเก้าจุดเก้า กลุ่มคนอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปี ร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด กลุ่มคนอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปี ร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า กลุ่มคนอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปี ร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดสอง และกลุ่มคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดหก ระบุ ยอมรับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรว่าเป็นผู้มีบารมี เมื่อแบ่งออกตามอาชีพพบว่ากลุ่มข้าราชการส่วนใหญ่หรือร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดสอง กลุ่มเอกชนร้อยละ หกสิบแปดจุดห้า กลุ่มค้าขายร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดสาม กลุ่มนักศึกษาร้อยละ สี่สิบจุดหก และกลุ่มเกษตรกรร้อยละ หกสิบจุดเจ็ด ระบุยอมรับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรว่าเป็นผู้มีบารมี ที่น่าพิจารณาคือเมื่อถามถึงความต้องการของประชาชนให้อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเร่งแก้ไขความเดือดร้อนของประชาชนใน ห้า อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง ปัญหาปากท้องต้องการเงินดิจิทัลทั่วถึงกระตุ้น เอส เอ็ม อี ความยากจนร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด สอง มิจฉาชีพออนไลน์ call center แก๊งดูดเงินประชาชนโจรไซเบอร์ร้อยละ หกสิบห้าจุดห้า สาม ยาเสพติดปัญหาเด็กเยาวชนร้อยละ หกสิบสองจุดสาม สี่ ปัญหาหนี้ทั้งในและนอกระบบร้อยละ หกสิบจุดหนึ่ง และ ห้า ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม หมอกควันมลพิษสิ่งแวดล้อมร้อยละ ห้าสิบแปดจุดเก้า ตามลำดับ รายงานของซูเปอร์โพลระบุว่าประชาชนส่วนใหญ่มองว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเป็นผู้มีบารมี สามารถช่วยแก้ไขปัญหาความต้องการของประชาชนได้ ความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่เป็นเรื่องของปัญหาปากท้อง ต้องการเงินดิจิทัลทั่วถึงกระตุ้น เอส เอ็ม อี แก้ไขปัญหาความยากจนทั่วประเทศ อีกทั้งยังต้องการให้แก้ไขปัญหามิจฉาชีพออนไลน์ โจรไซเบอร์ ยาเสพติดปัญหาหนี้ และปัญหาฝุ่น พี เอ็ม ปัญหาส่วนใหญ่ล้วนเป็นปัญหาประชาชนประสบพบเจอมาเป็นเวลานาน ทำให้ประชาชนคาดหวังให้อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเร่งแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน บรรเทาทุกข์และแก้ไขปัญหาที่พบเจอให้หมดไป ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ